ชน ซึ่งไม่ต้องไปกำหนดอะไรเยอะมาก ทั้งฉบับเนี่ยแค่มาตราเดียวพอ คือเราบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่รัฐาธิปัตย์ซึ่งฉีกรัฐธรรมนูญเนี่ยแล้วไปเขียนกฎหมายเขียนอะไรครอบคลุมให้มาลบล้างความผิดของตัวเองเนี่ย เมื่อไรก็ตามที่ประเทศกลับเป็นประชาธิปไตย จะต้องสามารถเอากลับมาตรวจสอบได้ และไม่มีหมดอายุความต้องสามารถไปตรวจสอบได้ ผมเชื่อว่าคนที่จะยึดอำนาจเนี่ยเขาจะต้องฉุกคิดและจะต้องระมัดระวังนี่ถามว่าจะทำอย่างไรให้อันนี้ valid แม้กระทั่ง คุณฉีกรัฐธรรมนูญไปแล้ว ในการโหวตเราก็จะมีบัตรเลือกตั้งต่างมันจะมีต้นขั้วที่ติดเอาไว้เขาสามารถทำเป็น3ขั้วที่ฉีกออกมาก็ได้ หรือว่าเป็นแค่2อันไม่ต้องมีต้นขั้วเก็บไว้ก็ได้ คุณโหวตไปแล้วโหวตเนี่ยก็จะไปบอกว่า ประชาชนต้องการธรรมนูญอันนี้ไหมคุณจะเอาสว 10% จะเอาอะไรมาหักล้างเนี่ยคุณทำไม่ได้แล้วจะอะไรก็ไม่ได้ และก็ฉีกอันหนึ่งไม่ต้องเก็บไว้เป็นหลักฐาน แต่ให้ทุกคนเนี่ยเอากลับบ้าน เราจะมีแผ่นอันนี้ติดฝาบ้านไว้ บอกว่าธรรมนูญประชาชนที่ได้ลงมติกันวันนี้นี้เราบอกว่าคุณจะเป็นรัฐาธิปัตย์ยังไงเนี่ยคุณไม่มีวันใหญ่กว่าอำนาจของประชาชนเมื่อประเทศกลับมาเป็นประชาธิปไตยแล้ว พอประเทศกลับมาเป็นประชาธิปไตยเขาจะเขียนกฎหมายอะไรก็แล้วแต่ คุณจะไปแก้รัฐธรรมนูญอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่ยัดไว้ในรัฐธรรมนูญคุณฉีกไม่ได้ มันอยู่บนคลาวด์มันเหมือนกับระบบบล็อกเชนที่ทุกบ้านเนี่ยเอากลับไปบ้านแล้วก็ไปติดข้างฝาไว้ได้ ถ้าคุณไม่มีอะไรผิดเลยเนี่ยก็เอาผิดอะไรคุณไม่ได้ แต่ถ้าผิดระวังตัว ถ้าร่ำรวยผิดปกติ เราย้อนหลังได้ มันก็ต้องเป็นนกลไกที่ห้ามเผด็จการห้ามรัฐาธิปัตย์เข้ามาในการเมืองเหมือนกัน ถ้าทำแบบนี้เราล่างแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าจะเบรกความคิดของคนที่ต้องการยึดอำนาจได้ครับ